รายการค้าวันที่ 7 มกราคม จัดทำใบขออนุมัติจัดซื้อสินค้า เพื่อจัดซื้อสินค้าจากบริษัทต้าเหว่ยจำกัด มีรายการค้าคือ ฮาร์ดดิสก์ 2 เครื่อง เครื่องละ 2,000 บาท และเครื่องพิมพ์ 1 เครื่อง เครื่องละ 12,000 บาท หากซื้อครบ 10,000 บาท จะได้ส่วนลด 1,000 บาท เมื่อเราอยู่ที่หน้าเมนูหลักนะคะ เราจะเลือกระบบซื้อและสั่งซื้อสินค้าค่ะ กด Workflow ค่ะ เลือกใบเสนอขอจัดซื้อ PR ค่ะ กดโอเคค่ะ กด F3 เพื่อเพิ่มนะคะ เลขที่และเลขที่อ้างอิงเราจะให้ระบบ Running ให้ค่ะ ส่วนวันที่นะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นวันที่ 7 01 ปี 58 ค่ะ ผู้ขายรหัสนะคะ ถ้าไม่ทราบเราจะใส่จุดและ Enter ค่ะ จากโจทย์บอกว่าเป็นบริษัทต้าเหว่ยจำกัด เราจะเลือก S3 นะคะ กดเลือกเลยค่ะ รหัสสินค้านะคะ เราจะใส่จุดและ Enter ค่ะ ถ้าเราไม่ทราบ เราจะเลือก G2 Hard Disk ค่ะ กดเลือกเลยค่ะ จำนวน 2 เครื่องนะคะ กดโอเคค่ะ เครื่องละ 2,000 บาทนะคะ ต่อมา ถ้าเราไม่ทราบ เราจะใส่จุดและ Enter เหมือนเดิมค่ะ เราจะเลือก G3 เครื่องพิมพ์นะคะ กดเลือกเลยค่ะ เครื่องพิมพ์จำนวน 1 เครื่องนะคะ กดโอเคค่ะ ราคาเครื่องละ 12,000 บาทนะคะ กดโอเคค่ะ หากเราซื้อครบ 10,000 บาท จะได้ส่วนลด 1,000 บาท ยอดสุทธินะคะ เป็น 17,120 บาทค่ะ เราจะได้ส่วนลด 1,000 บาทนะคะ เห็นไหมคะ ว่ายอดสุทธิจะลดลงจากเดิมนะคะ จะเป็น 16,050 บาทค่ะ กด F10 เพื่อบันทึกค่ะ ขออภัยค่ะ กด F10 เพื่อบันทึกค่ะ ในที่นี้ไม่ขอพิมพ์นะคะ กด No ค่ะ